สวัสดีครับ ผมกานต์เองครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอบ่นกันแล้วกันนะครับ คือว่าบ่นนะครับบ่นให้ฟังว่าตอนนี้ผมอยู่ในช่วงสอบครับ แล้วก็ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่า ก่อนที่จะสอบเนี่ยเราจะเป็นคนขยันนะฮะ ก็จะอัดคลิปจะตัดวิดีโอจะออกกำลังกายอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเป็นช่วงสอบเนี่ยเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจผิดปกติอะครับ คือทุกคนเป็นกันหรือเปล่าครับที่บ้าน ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมเป็นนะ รู้สึกว่าแบบช่วงสอบผมขี้เกียจผิดปกติมากเลย
โอ้ กี่โมงแล้ววะเนี่ย7 โมง นอนต่อแบบหนึ่ง โอ้ย กี่โมงแล้ววะ ชิบหายเที่ยงแล้ววันนี้เราต้องอ่านสอบด้วยนี่หว่าไปไปรีบรีบอาบน้ำเดี๋ยวนะเราต้องใช้เวลาให้คุ้มดิวะแต่ว่าก่อนอาบน้ำ เอาชีทสอบไปอ่านดีกว่าไหม นะ ดีไม่ดีเอามือถือก่อนแล้วกันทำเวลาทำเวลา โอ้ยแบตหมด เอาไปชาร์จก่อนแล้วกัน อาบน้ำดีปะวะ เดี๋ยวค่อยอาบแล้วกันอ่านหนังสือสอบก่อน
ใช่ครับ กว่าจะเสร็จธุระทั้งหมดก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับ แล้วแบบทันทีที่ผมได้จ้องไปที่กองหนังสือเนี่ย ผมก็มักจะพูดกับตัวเองว่าแบบ
โอ้ยเครียดโว้ย ชีวิตมันเครียดเล่นเกมแม่งเลยอย่าอย่าอย่าโอ้ยแพ้อีกแล้วแพ้แล้ววันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยทำไมเจอแต่คนกากๆวะ เฮ้ยหรือว่าเราต้องอ่านหนังสือสอบจริงๆวะเนี่ย ไม่เอาอะเล่นต่ออีกรอบแล้วกัน โอ้ยชนะแล้วเว้ย โอ้ในที่สุดก็ชนะแล้ว ได้เวลาอ่านหนังสือสอบ อีกตาหนึ่งแล้วกัน ฮ่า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  ฮ่าชนะอีกแล้วเว้ย วันนี้อิ่มละเล่นอิ่มละ มา อ่านสอบแล้วกัน ทำไมมันมัวมัว
ใช่ครับ มันได้เวลาที่ผมจะอ่านหนังสือแล้วนะครับ ผมมองไปที่กองหนังสือเช่นเดิมครับ แต่ว่ามันต่างจากเดิมตรงที่
โอ้ยปวดตาเว้ยเอาไงดีวะ หลับสัก15 นาทีแล้วค่อยมาอ่านกันแล้วกัน บาย
คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าการนอน 15 นาทีเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราฟื้นคืนแล้วก็จะหายเพลียฮะแล้วกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมครับ
โอ้ย15 นาทีแล้วเหรอ อีกนิดนึงนะ ขออีกหน่อยแล้วกัน
ใครมันจะไปนอนได้วะ15 นาทีเข้าใจป่ะมันโคตรสั้นเลยให้ตายเลย
กี่โมงแล้ววะ
เฮ้ย ชิบหาย หลับยาวเลยเหรอเนี่ย
รีบลงไปกินข้าวก่อนแล้วกันหิวหิวหิว มาจะเริ่มอ่านจริงๆแล้วนะ เอาแล้วนะ ไป อ่านบนเตียงนี่แหละสบายดี ตายดีกว่า
ครับพอกินเสร็จผมก็ง่วงครับพอง่วงแล้วผมก็นอนไงครับ
กี่โมงแล้ววะ บ่าย 2:30 เฮ้ยอ่านหนังสือสอบอีกแล้ว เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่านหนังสือสอบมา 2-3 วันแล้วเหนื่อยมากเลย เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเอาหนังสือสอบเข้าไปอ่านด้วยวันนี้แหละจะต้องเป็นวันที่เราอ่านหนังสือสอบได้เยอะที่สุดให้ได้ เอาไงดีวะ โอ้ยเครียดแค่เห็นคำว่าสอบผมก็จะบ้าตายแล้ว ช่างแม่ง อ่ะเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน อาบน้ำเหรอ เด็กๆเขาทำกันผู้ใหญ่เขาแค่เปลี่ยนเสื้อก็พอแล้ว วันนี้เราไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนดีกว่าแต่ก่อนที่จะอ่านสอบ อัดคลิปลง YouTube สักรอบดีกว่า
สวัสดีครับผมกานต์เองครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอบ่นกันแล้วกันนะครับคือว่า ครับจนตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือเหมือนเดิมครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับอีกตั้งนานกว่าจะสอบใช่ป่ะ